สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่วัดพะเนียงแตกครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ วัดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นี่แหละครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ส่วน หลวงพ่อตาหลวงพ่อทาองค์ใหญ่ อยู่ฝั่งนู้นครับ นู่นเลยครับ ตั้งอยู่ตรงนู้นครับ แต่วันนี้คงจะไม่ได้ไปหรอกครับเพราะว่า แดดแรงครับ แต่เราเข้าไปชมบรรยากาศภายในดีกว่า ว่ามีตรงไหนน่าสนใจแล้วก็ เข้ามาด้านในตรงนี้ สถานที่ร่มเย็นครับนี่ก็เที่ยงกว่าแล้ววันนี้ ปิดทองขอพรหลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อทา เข้ามาด้านในมี จุด สถานที่ กราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะเลยครับทุกคนนี่เสียงโชคเสียงลาภเป็นก็มี นี่แหละครับ เดินตรงเข้าไป ตรงนี้เลยนะครับทุกคน ถวายสังฆทาน บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ นะครับ ตามจิตสถานนี้ครับดอกไม้ก็จะแช่เย็นเลยนะครับดอกไม้ นี่ครับ จุดธูปขอพรหลวงพ่อทาแล้วก็ปิดทองหลวงพ่อทาได้เลยตรงนี้เลยนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ไปกันครับ ตรงนี้ บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตก อำเภอเมือง นครปฐม ครับ ครับ ปู่สุขเจ้าวาดรูปแรกวัดพะเนียงแตกครับ อันนี้ก็ หลวงพ่อทา นี่ครับ หลวงพ่อทองพระประธาน ไปครับเดี๋ยวเข้าไป ชมด้านในกัน จุดนี้ นี่ครับบรรยากาศภายในวัด ด้านในเข้ามา มีสถานที่ทำบุญเยอะแยะมากมายครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีครับ ด้านในดีกว่าขึ้นด้านบนดีกว่าครับ นี่แหละครับ นี่ครับ ปิดทองหลวงพ่อทา ครับ โอ้ขอพรหลวงพ่อ สำเร็จครับนี่ครับ เข้ามาด้านในก็ เข้ามาขอพร หลวงพ่อสำเร็จ ครับ
พี่ครับวานถ่ายรูปให้หน่อยนะ
ได้ครับได้ครับแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านนอกกันแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะครับนี่ครับ นะครับไปชมวัตถุมงคลกันดีกว่า เข้ามาด้านในโอ้ยติดแอร์เลยครับเย็นสบาย ดูซิว่ามีอะไร โอ้ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ อืม เอาโอ้โหเรือสำเภาครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็เป็นรูปภาพราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคาไม่มีครับ อันนี้ก็รูปหลวงพ่อทาพร้อมกรอบเลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้า นี่รูป หล่อพระประธานไอ้หลวงพ่อสำเร็จครับ พระบูชาเอาไปบูชาได้เลยหนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นช่อ ช่อไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบครับ อันนี้ก็ รูปหล่อหลวงพ่อทาครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้นี่คือ อืมนี่จะเป็น พระศิวลีครับนี่ครับ สององค์สองเนื้อ พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ นี่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าท้าวเวสสุวรรณครับ ร่ำรวยรุ่งเรือง อันนี้คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับโมนี่ คือพญาครุฑ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่อเป็นช่อ ช่อ เหรียญหล่อ ย้อนยุค อันนี้ไม่มีไม่เป็นเป็นตู้เลยครับเป็นชุดเลยแต่ผมไม่ไม่มีราคาก็ ไม่รู้ราคาครับ นี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์โอ้ แปดร้อยเก้าสิบเก้าครับนี่ รูปภาพ นี่ครับรูปภาพ รูปภาพของพ่อทาครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับทุกคน ราคาครับราคาเก้าร้อยเก้าสิบเอ้ยเก้าสิบเก้าบาท <laughs> ไปแล้วครับราคาลงอีกแล้วครับ อันนี้ก็เก้าสิบเก้าบาท นี่แผ่นใหญ่เลยครับทุกคน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับ เก้าเก้านะครับ พยัน สี่สิบเก้าบาทครับ นี่ครับ สี่สิบเก้าบาท อันนี้พื้นใหญ่ครับทุกคนพื้นใหญ่เลย เก้าสิบเก้าบาทครับ พื้นใหญ่ สองสี่นะครับราคาเดียวกัน เก้าสิบเก้าบาท พยันนางกวัก อ้าวราคาหาย ไม่แน่ใจครับว่าราคาจะราคาเดียวกันหรือเปล่ากับอันนี้ ครับ นี่เป็นพระครับเป็นพระน่าจะเป็นเป็นพระผงครับ เก้าสิบเก้าบาท เอาที่มีราคานะครับ ราคาไม่มีก็ ก็ให้ได้ชมครับนี่ครับ ที่มีราคา ด้านในก็เก้าสิบเก้าบาทครับ นี้ หนึ่งร้อยบาทพศ สองห้าห้าเจ็ดหนึ่งร้อยบาท เหรียญตรงนี้ เป็นล็อกเก็ตล็อกเก็ตก็ไม่ทราบราคาครับ อันนี้เก้าสิบเก้า ที่ไม่มีราคา ไม่มีป้ายครับ มีราคาแล้วครับแต่ไม่มีป้าย นี่ก็เก้าสิบเก้า เป็นเนื้อผงนะครับเนี่ย เก้าสิบเก้า อันนี้ก็เก้าสิบเก้าครับ เป็นเนื้อผงครับเนื้อผงหมดเลย นี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ หลวงพ่อทา นี่ครับ อันนี้ก็เก้าสิบเก้า อันนี้ไม่มีป้ายราคานะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอันนี้เก้าสิบเก้าครับ เป็นเนื้อผงครับเนื้อผง นี่เป็นเหรียญครับทุกคน เหรียญก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม มีหลายแบบครับ ราคาเดียวกันเลยครับเนี่ย นี่ครับ อืมอันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าครับ รุ่นสมปรารถนา นะเป็นแบบเป็นล็อกเก็ตครับนี่ เป็นล็อกเก็ต อันนี้ก็ราคาเดียวกันแล้วครับ หลวงพ่อทา รุ่นเจริญรุ่งเรืองโอ้นะครับร้อยสิบเก้าเหมือนกัน อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้า คืออะไร พญาเสือ พญาเสือเรียกทรัพย์ อืมนี่ครับสองร้อยเก้าสิบเก้า นี่ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าครับ หมูทองนำโชคโอ้นี่ครับทุกคน อันนี้ถัดลงมาครับร้อยเก้าสิบเก้า หลวงพ่อทาพิมพ์คุณแผน นี่ครับ มีสองแบบสองเนื้อ ร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ร้อยสี่เก้า นี่ครับ อันนี้หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อย มีสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปิดตา หลวงพ่อทา มีสองร้อยเก้าสิบเก้า พญาเต่าเรือน
เด็กสาว
ครับพญาเต่าเรือน
เด็กหนุ่มเหรอ ท่านเรียกข้าไม่
มีสองเนื้อนะครับ
ก็ใช่นะสิ เจ้า
อันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกัน
จะมีความสามารถ
พระสังกระจายครับ
ข้ามีหน้าที่ต้องฆ่า
เลยทรัพย์เสาห้านี่ครับ
เท่านั้นก็พอแล้ว งั้นพอสำหรับมณฑลแต่ไม่พอสำหรับโรม
นี้ ร้อยเก้าสิบเก้าครับ
จักรพรรดิ
หลวงพ่อทา
ทรงจัดให้มีการประลองครั้งยิ่งใหญ่
เนื้อแร่เหล็กน้ำพีที่ระลึก
เพื่อไว้อาลัย
หล่อเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นสองโอ้นี่ครับ
ข้าว่ามันก็ตลกดี เพราะว่าตัวมาคัสออเรลิสผู้ปรีชา
ถัดมาทางนี้ครับทางนี้
รอบรู้สรรพสิ่งมาคัสออเรลิสในสภาพการประลอง
ร้อยเก้าเก้า นี่ครับนี่ครับร้อยเก้าเก้า อันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าเหมือนกัน
แล้วในที่สุดภาพนี้หลังจากต้องพ้นการรถเครื่องที่ไร้หมู่บ้านกันดารสัวๆทั้งหลาย
หลวงพ่อทา
เราก็ได้หวนกลับไปยังเวทีของเรา
อันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าเหมือนกันครับ นี่ครับ
โคลอสเซียม
นี่ร้อยสี่เก้า
เจ้าน่าจะได้เห็นโคลอสเซียมนะเจ้าสเปน
ปิดตา
ประชาชนห้าหมื่นคน จับจ้อง ทุกการเคลื่อนไหวของดาบเจ้า
ปิดตาหลวงพ่อทาครับนี่ครับ
เหมือนใจเจ้าข้าต่อสู้
นี่เป็นชุดเลย
ความเงียบสงัดก่อนจะฟาดฟัน และเสียงหัวเราะจะตามมา
นี่ครับ ราคาตามนี้นะครับ
ดังขึ้นดังขึ้นเหมือนเหมือน
อันนี้
เหมือนเพลง
สองร้อยสี่สิบเก้าตั้งหน้ารถก็ได้ครับนี่ครับ
ว่าเจ้าเป็นเทพเจ้าสายฟ้า
ไว้ตั้งหน้ารถเลย
ท่านเคยเป็นนักสู้ใช่ไหม ข้าเคยเป็น
นี่ก็ตั้งหน้ารถเหมือนกันครับสามร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ฉันถอยตัวเองได้
อันนี้สองร้อยเก้าเก้า
เมื่อนานมาแล้วเจ้าข้า
นะครับด้านในนี่ครับ
พระคาราไอ
ตั้งหน้ารถ
มันเป็น ที่ดาบไม้ที่ สัญลักษณ์อิสรภาพของข้า
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
พระองค์แต่ดาบที่บ่าข้าข้าจึงเป็นอิสระ
นี่ครับ สองร้อยสี่สิบเก้า
ท่านเลยรู้จักมาคัสออเรลิส
อันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้า
ข้าไม่ได้พูดว่าข้ารู้จักเขาข้าบอกแต่ว่าเขาแตะดาบที่บ่าข้า
ครับ
ท่านถามว่าข้าการอะไร ข้าได้เห็นการที่มีราชภาพ
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับครับ
งั้นก็จงฟังข้า เรียนรู้จากข้า ข้าไม่ได้เป็นมือหนึ่งเพราะว่าข้า
แปดร้อยเก้าสิบเก้าครับ
แต่ข้าเป็นมือหนึ่งเพราะว่าฝูงชนรักข้า ชนะใจฝูงชน และเจ้าจะได้อิสรภาพ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ข้าจะชนะใจฝูงชน
นี่ครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าด้านใน
ข้าเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน งั้นเจ้าสเปนเราจะได้ท้าประลองด้วยกัน
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ เป็นแบบเหรียญ
กลายเป็นคนไทยยิ่งใหญ่ด้วยกัน
โอ
พวก้หญิงงามเมืองทั้งหลายจะบำเรอเจ้าเราสำหรับความสุขและลืมชีวิตไปเลยและจากนั้น
นี่เลยครับ
เมื่อมีคนตายมากพอแล้ว เจ้าอาจจะได้รับอิสรภาพ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับนี่ครับ
ใช่เลย
อันนี้หนึ่งร้อยครับ กำไรก็มี สี่สิบเก้าบาท นี่เหรียญเหรียญเล็กๆครับ ก็สี่สิบเก้าบาทเหมือนกัน อันนี้สีผึ้งอ๋อครับสีผึ้งสี่สิบเก้าบาท
ที่ใดที่หนึ่งข้า
อันนี้เก้าสิบเก้า
คือพระเขต
เก้าสิบเก้า
บ้านของข้า
อันนี้ ร้อยเก้าเก้าครับ
เมียของข้ากำลังทำอาหาร ลูกสาวฉันกำลังอาบน้ำจากแม่น้ำ
เป็นกระตุดครับเป็นกระตุด
ข้าจะได้พาเดินน้ำนี้ไป
โอ้นี่เหรียญประจำวันเกิดครับ
คงไม่เจอ
เหรียญประจำวันเกิดหนึ่งร้อยบาทครับ
ยังลืมตาไม่ได้
เหรียญประจำวันเกิดหนึ่งร้อยบาท
อีกหลายปี
นี่ครับ มีทุกวันเลยนะ
ที่จะเผชิญ
อันนี้รูปภาพ
แน่นอน
รูปภาพพร้อมกรอบเท่าไหร่ครับ
มีค่า
สามเก้าเก้า
อ๋อสามร้อยเก้าสิบเก้า
ลบลบลบเดียวนะห้าร้อย
อ๋อรูปเดียวนี่ห้าร้อยครับอ๋อ นี่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับรูปเดียวห้าร้อยนะ โอ้สร้อยประคำก็มีครับทุกคน เก้าสิบเก้า ราคาเดียวกันหมดเลยครับนี่ครับ นี่ครับพร้อมขึ้นคอเลยครับ อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้า นี่ครับ โอ้มุมนี้ก็มีครับโอ้โหด้านบน เป็นพยัญเป็นธงครับ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า อันที่ร้อยเก้าสิบเก้านี่ครับแขวนหน้าบ้านครับแขวนหน้าบ้าน นี่แขวนที่รถ ร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ร้อยเก้าสิบเก้าหมดเลยครับทุกคนนี่ครับราคาเดียวเลยครับมุมนี้ โอ้โหรูปภาพองค์ใหญ่เลยครับ เยอะแยะมากมายเลย นี่ครับโอ้โห อันนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลรุ่นเก่าๆครับของหลวงพ่อทา
และการต้องไปตรง ฝั่งนู้นนะครับ
นี่ครับ โอ้พิพิธภัณฑ์ พระเก่าโอ้ นี่ครับล็อกตู้ไว้เลยครับ <laughs> อ่าครับชมกันเรื่อยๆครับ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนบ้าง นี่ครับ นี่ครับล็อกกุญแจไว้เลยนะครับทุกคน ของเก่าจริงๆครับของเก่าแล้วมีราคาด้วย นี่ครับ ผมไม่รู้นะครับว่ารุ่นไหนรุ่นไหนบ้าง แต่ก็จะเก็บ รายละเอียดไปฝากทุกคนเลยนะครับให้ชมกัน นี่ครับ <laughs> ชมกันให้จุใจกันเลย ทางนี้ก็มีครับทุกคน นี่
อันนี้ของปีนี้ อันนี้ของปีที่แล้ว ได้เป็นเงิน
อยู่ในตู้ครับล็อกกุญแจเลยนะครับ
แต่ มันอ่อนเสียหายง่าย ใช่
นี่ครับ เก็บไว้ในตู้เลยนะครับทุกคน อืม แนะนำเลยครับ วัดพะเนียงแตกครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับ มาได้เลยครับ เข้ามาด้านในที่บูชาวัตถุมงคลแล้วก็ บรรยากาศดีครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ